ไอ้นี่ใส่ไม่ได้เลยนี่
โอ้ยแมวเว้ยโอ้ย ทำอะไรเขาก็บอกสุดยอดคลัง
បាទតត្រេក៏
ปั่นครับ
ដល់แยกกระสังហើយបាទសែសិបគីឡូហើយតែពីចេញមកពីប្រទេសនោះសែសិបគីឡូហើយក៏
เขาก็มี
คิดว่าจะปั่น อีกสักพักหนึ่งก็
ยอดคลัง
จะจอดพักเลยครับเพราะว่ารู้สึกมันเริ่ม เบียดอันนี้เฮ้ยเบียดเริ่ม เกียงเปลือย
ก็ขาวยี่ตื่นเต้น สุดยอดเป็นเต้นยี่ตื่นเต้นสุดยอดคลัง
สวัสดีครับตอนนี้ก็
ยอดคลัง
ถึงแยกกระสังเลยนะครับผม จากที่เราออกสตาร์ทมานี่ก็ประมาณ
สุดยอดคลัง
สี่สิบโลแล้วครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเพราะว่าเราลืมกินข้าวเที่ยงกันแล้วทีนี้ก็ พักสักพักหนึ่งก็อาจจะไปต่ออีกสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าเจ็บตูดมากครับ แล้วก็ต้องขอโทษถ้าหากกล้องสั่น เพราะว่าตากล้องเรายังไม่ได้ถอด <laughs> เดี๋ยวจะซื้อสักสักกักหนึ่งจิบไป ขับไป ไอ้ แก้ มือมันสั่นนะครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายไม่ได้ เดี๋ยว
ทำอะไรเขาก็บอก
จะกินข้าวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนถึงแยกกระสัง จากเมืองมานี่ประมาณ ยี่สิบโลนะ ประมาณยี่สิบโลแล้วจากตรงนี้ไป เมืองบุรีรัมย์อีกสามสิบโล
เขาขาวสุดยอดคลัง
ตั้งใจว่าจะไปนอนบุรีรัมย์แต่ถ้าไม่ถึงยังไงเราก็ เราก็นอนตรงนั้นแหละเพราะว่าเราหักโหมมากเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ ไม่ไหวโอเคครับ
ตื่นเต้นสุดยอดคลังสุดยอดคลัง สุดยอดคลัง สุดยอดคลัง
มีอะไรสมัคร
เนียงสุดยอดคลัง
ยังไม่ได้ดูป้ายเมนูเลย
สุดยอดคลัง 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 สุดยอดคลังสุดยอดคลัง สุดยอดคลัง สุดยอดคลังว้าสุดยอดคลังสุดยอดคลัง
เฮ้ย
สุดยอดคลัง
หนังสือป้ายมันเขียนอะไร
สุดยอดคลังว้าสุดยอดคลัง เมื่อได้สุดยอดครั้ง